และนี่คือรายการออกล่าผ้าเก่า วันนี้ผมพามาที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับได้ตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับ First Time เป็นหนังนะครับ วันนี้เปิดมาด้วยเสื้อหนัง เรามาลองดูกันว่าตัวต่อไปจะเป็นหนังหรือเปล่านะ ได้มาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะเป็นหนัง ตัวแรกได้หนังตัวต่อไปก็ได้หนังจริงอะ ทฤษฎีนี้ใช้ได้จริงครับ ตัวนี้ใส่เขียวนะ จัดไปหนึ่งตัว
KOY Store.
คุณกำลังอยู่ใน channel KOY Store ครับ และนี่คือรายการออกล่าผ้าเก่า วันนี้ผมพามาที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ภารกิจของเราสับราวหาเสื้อมือสองราคาถูกๆนะครับ สิ่งที่ต้องการก็เหมือนเดิมนะครับ เสื้อวงเสื้อแบรนด์เสื้อการ์ตูนกันนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้เสื้อเจ๋งๆหรือเปล่าจากที่นี่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้าไปด้านในตลาดนะครับ บรรยากาศตอนนี้โคตรร้อน step เดิมเลย เดี๋ยวเราจะไปร้านเจ๊กันเสร็จแล้วก็จะไปร้านแอร์วันนี้อย่างร้อน นะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ขอให้ได้เสื้อที่บอกว่าเดือดๆเหมือนอากาศทีเถอะนะฮะ <laughs> ไปเดี๋ยวถึงร้านแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ตรงทางเข้าโครงการ 5 นะครับ โซนมือ 2 ที่มาบ่อยๆนะครับ ครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปนะครับ ล็อกแรก ตอนนี้ก็พาไปที่หมายที่ 1 นะครับ แต่ถ้าถึงร้านแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ถึงแล้วนะครับ ร้านเดิมเฮ้ยวันนี้ เสื้อมัดย้อมเพียบเลย จะได้เสื้อมัดย้อมไปใส่ช่วงสงกรานต์หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูนะครับ เดี๋ยวพาไปรื้อที่ราวครับไปโอเค เดี๋ยวราวที่ 1นะครับ เดี๋ยวพาไปสับครับ ไป ดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไปยาวๆเลยนะ โอสคูล น่าจะเป็นร้านสักนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับยาวๆ มีอากาศร้อนจัดๆนะฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเหงื่อออกซะแล้ว ดูไปเรื่อยๆนะครับ โควิด โอเคหมดแล้วนะครับ ยังไม่ได้อะไร เดี๋ยวพาไปลาวต่อไป นี่ CBGB การรู้ว่า CBGB นะครับ ที่เป็นผับพังนะ ไม่ใช่นะ ไปต่อฮะ ไปต่อเรื่อยๆนะครับ นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหนังนะครับ รู้สึกมันจะเป็นหนังที่พระเอกใส่รองเท้าแวนนะครับ ที่เป็นลายตารางนะ มันจะมีรองเท้าแวนรุ่นนึงอะที่ทำลายนี้ด้วย เป็นลายหนังนะ จัดไปตัวนี้ไป1ตัวแล้วกัน นะครับ First time ได้ตัวนี้มา1ตัวนะครับ First time เป็นหนังนะครับ นี่ จัดไป1ตัว ได้มาแล้ว1นะฮะ เสื้อสำหรับคลิปนี้ <laughs> ใครที่ชอบหนังเรื่องนี้นะครับ ใครที่เป็นสายเนี่ย สามารถไปอุดหนุนได้นะฮะ ตอนนี้เราจะลงขายใน IG นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ เสื้อจะลงหลังจากคลิปนี้ออกประมาณวันถึง2วันนะครับ ยังไงฝากไปติดตามด้วยนะครับ ลองสแกนดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้น QR code ให้ ก็ลองสแกนแล้วเข้าไปดูนะครับ ใน IG นะครับ ไม่ค่อยเดือดเหมือนอากาศเลยนะ เสื้อตอนนี้ สับไปเรื่อยๆนะ อ่ะหมดแล้วนะครับ ไปดูราวต่อไป ราวนี้ก็จะเป็นมัดย้อมนะครับ ไปดูกันสิราวนี้ไซส์มันจะค่อนข้างจะเป็นไซส์เล็กนะครับ ไซส์ S M เดี๋ยวเรามาดูไซส์เล็กๆกันว่ามีอะไรบ้าง โซนนี้ก็จะเป็นมัดย้อมนะครับ เหมาะสำหรับใส่ไปเที่ยวสงกรานต์ นะฮะ ดูกันนะครับ ว่ามีอะไรเจ๋งๆหรือเปล่า วันนี้เราได้มา1แต้มนะครับ เป็นเสื้อหนังนะครับ Fast Time ครับ มันก็จะสับไปเรื่อยๆนะฮะ ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะวันนี้ ปกติต้อง อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยอะ <laughs> หยอกหยอกหยอก สับไปเรื่อยฮะ ทั้งหมดราวนี้แล้วเดี๋ยวให้ดูอีกราวหนึ่ง นี่ก็ The North Face ไปดูราวผ้าขาวกันบ้าง
ถึงใช่ไหม
ผ้าขาวนะครับ
เผลอๆมา49
ด้วยความรวดเร็ว
เอาน้ำชายหนึ่ง91
โอ้ครับ ขอวีนะครับวันนี้เสื้อเปล่า มาดูอีกหนึ่งราวสุดท้ายนะครับราวนี้ก็จะเป็นไซส์แบบใหญ่ๆนะครับเรามาดูกันว่าจะมีอะไรเจ๋งๆหรือเปล่า คออย่างสวย เบไซส์ครับคอยังหนาเลย เคยได้เสื้อดีๆเหมือนกันสำหรับ ราวนี้ ตอนแรกบอกว่าจะมาหาเสื้อ วงเสื้อแบรนด์เสื้อการ์ตูน <laughs> ได้เสื้อหนังมาเฉย อย่าลืมนะครับใครที่อยากได้ก็ตามไปที่ IG ได้เลย KOYStore_shop นะครับ สแกน QR code ตามนี้ได้เลย ไปต่อนะครับ คริสต์มาสอะไรพวกนี้เจอโคตรเยอะเลย ไปเรื่อยๆนะฮะยังไม่มี วิแววเลยนะ นี้ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะต้องยอมรับนะครับ <laughs> วิถีนักล่าต้องมีได้มีไม่ได้บ้าง เราจะได้อย่างเดียวไม่ได้นะครับ นี่คือความเรียวความสนุกของมัน โอเคหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เสื้อมาแค่1ตัวนะครับ เป็น Fast Time เดี๋ยวคิดตังค์กันนะครับ เดี๋ยวพาไปร้านอื่นต่อไปครับ ไป โอเคครับ ร้านแรกแล้วก็ได้มาแล้ว1ตัวนะครับ เป็นเสื้อหนังนะ เดี๋ยวผมจะพาไป ร้านอีกร้านหนึ่งนะครับ คือร้านแอร์นั่นเองที่เราไปบ่อยๆ นะครับ เรามาลองดูกันซิว่า เสื้อวงเสื้อแบรนด์เสื้อการ์ตูนจะมีหลุดมาถึงเราหรือเปล่านะครับ วันนี้เปิดมาด้วยเสื้อหนัง นะครับ เรามาลองดูกันว่าตัวต่อไปจะเป็นหนังหรือเปล่านะ ไปลุ้นพร้อมกัน มาตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปด้านในนะครับ เดี๋ยวก่อนไปหาร้านเสื้อนะ ผมว่าผมหาน้ำกินก่อนดีกว่า ตอนนี้คอแห้งมากนะครับป่ะเดี๋ยวถึงร้านแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ไปตอนนี้ก็มาที่ร้านแอร์แล้วนะครับ โอ้โหคนเยอะมาก ดู นี่กรอบด้านนอกนะครับ 20 บาท เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ราวด้านในก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยว รอคนซาก่อน เดี๋ยวพามาดูด้านนอก คนเยอะมากครับ ไปดูกัน เรามาดูราวที่1นะครับ ไปเราสับไปเรื่อย ดูไปเรื่อยนะครับ วันนี้เข้ามาสับในราวก่อนนะครับ เพราะข้างในเย็นมาก อาจจะมีเพลงนิดนึงนะครับ ผมจะถ่ายไปเรื่อย ปกติจะสับด้านนอกเข้ามาด้านใน ตอนนี้เรากลับด้านกัน สับไปเรื่อย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เอา นี่รู้สึกจะเป็นหนัง ตัวนี้นะขับเรส สีดีนะครับตัวนี้เอาไปก่อนแล้วกัน จัดไป ได้มา1ตัวนะครับ ตัวนี้นะเป็นหนัง ผมอย่างที่บอกเลยนะครับ ตอนแรกวันนี้เปิดมาด้วยเสื้อหนังนะครับ เรามาลองดูกันว่าตัวต่อไปจะเป็นหนังหรือเปล่านะ ตัวแรกได้หนังตัวต่อไปก็ได้หนังจริงอะ ทฤษฎีนี้ใช้ได้จริง นะครับ มาหาเสื้อวงเสื้อแบรนด์เสื้อการ์ตูนได้เสื้อหนังเฉยนะ ไปสับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ได้หนังมา2ตัวแล้ว หมดแล้วครับ เดี๋ยวพาไปราวต่อไป มาดูราวต่อไปครับ เสื้อสภาพดี เนี่ยสภาพใหม่ๆเลย ใครที่หาเสื้อไปใส่เล่นนะครับ ไม่ได้เน้นอะไรมาก็มาได้ นี่นะ ใส่เขียวนะ ตัวนี้นะ Cannabis is Medicine สวยดีนะครับตรงนี้ ตัวนี้ใส่เขียวนะ จัดไปหนึ่งตัว ได้อีกหนึ่งครับ เพื่อนผมสายเขียวเยอะนะฮะ ขายเพื่อนผมขายออกแน่นอน กัญชามันคือยานะครับ Cannabis นะ ไปต่อครับไป เดี๋ยวพาไปดูอีกสักราวครับ มาดูว่าราวนี้เราจะได้อะไร ไปลุยพร้อมกัน เอาให้ดูนะครับ เป็นราวสุดท้ายแล้วกันนะ เดี๋ยวซื้อราวนี้เสร็จเดี๋ยวผมพาไปกองข้างนอกนะฮะ เดี๋ยวพาไปรื้อในกองนะครับ โชว์ อะไรวะเนี่ย ไม่สโมกเมื่อกี้ได้ใบ ตอนนี้ได้บ้องนะครับ ได้มาคู่กันจริงๆ จัดไปหนึ่งตัวครับ ลายบ้องนะครับ <laughs> ครบสูตรสายเขียวนะฮะ เดี๋ยวอีกตัวให้ดู มาคู่กันเลย <laughs> อันนี้ใบ อันนี้บ้อง แจ่มครับ แนวที่ต้องการยังไม่มาเลยนะฮะ ผิดแนว <laughs> แต่เอาไปก่อนนะครับ ขายได้แน่นอน ใครที่สนใจก็ตามไปใน IG นะครับ โอเคก็หมดแล้ว เดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะออกไปดูราวด้านนอกนะครับ แล้วก็ ด้านในก็ได้มาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวนะครับ ตัวที่1หนัง บ้อง แล้วก็กัญชา เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะครับ 3 ตัว ไปดูด้านนอกกัน โอเค ตอนนี้ก็อยู่ด้านนอกแล้วครับ เดี๋ยวพามาลื้อนะครับ 20 บาท ครับได้เป๊ปซี่งานป้ายอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่เลยสวยดี โอเคป่ะเดี๋ยวพาไปคิดตังค์ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ร้านนี้เราก็ได้ทั้งหมด4ตัวนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปคิดตังค์ครับ โอเคเราก็ออกมาจากร้านแอร์แล้วนะครับตอนนี้เราได้เสื้อทั้งหมด4ตัวนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะกลับแล้วเพราะว่าร้านเริ่มทยอยปิดแล้วจะ 5 โมงเย็นแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวกลับถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผมเอาให้ดูอีกทีนะครับว่าที่ไปล่ามาวันเนี้ยเราได้อะไรบ้าง ไปเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเอาให้ดูว่าที่ไปล่ามาเนี่ยเราได้อะไรบ้างไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยตัวที่1เลยก็จะเป็นตัวนี้ครับนี่เลยตัวนี้ครับ Fast Time at Ridgemont High นะครับตัวนี้จะเป็นเสื้อหนังปี 1982 นะครับหนังยุค 80 แต่เสื้อตัวนี้ไม่ใช่ 80 นะครับเป็นเสื้อที่ทำร่วมกับแบรนด์ตัวนี้ฟังโกะนะครับน่าจะเป็น ลายที่ทำมาใหม่นะครับหนังก็จะเป็นหนังเรื่องเกี่ยวกับชีวิตวัยรุ่นอเมริกานะยุค 80 นะครับไปลอง search ดูนะครับที่ผมรู้จักเรื่องนี้นะครับตอนแรกผมก็ไม่ได้รู้จักหนังเรื่องนี้หรอกเพราะว่ารู้จักจากรองเท้าครับเพราะว่ามันมีรองเท้าแวน slip-on รุ่นหนึ่งนะครับที่ตัวเด่นในหนังอ่ะใส่นะครับเป็นแวน slip-on ลายหมากรุกแล้วก็รู้สึกจะมีเขาจะทำรุ่น ที่เกี่ยวกับหนังตัวนี้มาด้วยนะครับนี่รุ่น Fast Time มันก็น่าจะดังในยุคนั้นนะเพราะว่าตัวเด่นมันใส่ นะครับในหนัง ลายสวยดีนะครับ นี่เลยต้องลองไปดูนะครับเผื่อบางคนชอบหนังพวก feel วัยรุ่นอเมริกานะครับได้ดูการแต่งกายในยุคนั้นด้วยแจ่มเลยครับตัวนี้ ตัวต่อไปปึ้งตัวนี้ก็เป็นหนังเหมือนกันนะครับเรื่องนี้นะครับ Clueless เป็นหนังจากปี 1995 นะหนังยุค 90 นะครับเป็นตัวนี้เลยแต่ก็เป็นน่าจะลายทำใหม่นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่เสื้อ 90 ตรงยุคนะครับแต่ก็ได้หนังเหมือนกันนะครับเป็นหนังชีวิตวัยรุ่นเหมือนกันลองไปดูได้นะครับ search หาดูได้นะครับเราก็จะได้ดูการแต่งกายของวัยรุ่นยุค 90 ยุคนั้นน่ะดูจากตรงนี้ได้เลยครับนี่เลยตัวนี้ถือว่าสวยดีนะครับสีดีด้วยพักหลังๆผมชอบสีนี้ นี่เลย Coolest นะครับ ถือว่าแจ่มนะครับตัวนี้ลายสกรีนดีมาก ดูดิ สวยไหมกินคอ Coolest แจ่มครับตัวนี้ เราไปล่าเสื้อวงเสื้อแบรนด์เสื้อการ์ตูนนะ วันนี้มีเสื้อหนังหลุดมาเฉย สังเกตดูเลย ไม่รู้ว่านักสับเราท่านอื่นเป็นหรือเปล่า พอเราได้ตัวอะไรตัวแรกไงตัวต่อไปมันจะเป็นแบบแนวๆนั้นนะครับ ลองสังเกตดู ได้หนังตัวแรกตัวต่อไปก็เป็นหนังใช่ไหมนะ วันนี้ได้หนังมา2ตัวแจ่มครับ มาที่ตัวต่อไปกันบ้าง นี่เลย นี่ เป็นรูปสมุนไพรนะครับลายสวยเรียกว่าเสื้อสายเขียว <laughs> เป็นตัวที่ 3 ของ EP นี้นะครับ Cannabis is Medicine ลายสกรีนดีแจ่มครับ อ่ะมาที่ตัวต่อไปเมื่อกี้ได้ใบกัญชาใช่ไหมอ่ะส่วนตัวนี้มาดูตรงนี้ อันนี้เลยนะครับ เป็นลายบ้องกัญชาฮะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเกี่ยวเนื่องกัน <laughs> ก็เลยหยิบมาได้ใบมาแล้วคราวนี้ได้บ้องนะครับแจ่มครับตัวนี้ ก็มาที่ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ครับ เครื่องดื่มเป๊ปซี่เป็นงานป้ายนะฮะ เนี่ยสังเกตได้เลยตัวนี้เป๊ปซี่นะครับไซส์ S นะครับสวยดีแจ่มครับตัวนี้เป๊ปซี่ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมาก นะครับ เป็นเครื่องดื่มยอดฮิต เป๊ปซี่นะครับแจ่มครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาให้ดูกันหมดแล้วสำหรับเสื้อที่ได้มาวันนี้ ส่วนใครที่อยากได้เสื้อที่อยู่ในคลิปนี้สามารถเข้าไปดูได้ใน IG ตรงนี้เลยครับ ผมจะขึ้น QR code ไว้ให้สแกนนะครับ หรือใครที่สแกนไม่ได้เดี๋ยวผมเอาไว้ใต้ลิงก์นะครับ ชื่อ IG KOY store _shop นะครับ IG นี้ผมจะเอาไว้สำหรับขายเสื้อที่ได้จากคลิปเท่านั้นนะครับ เสื้อจะลงหลังจากอัปโหลดเสร็จภายใน 1 วันนะครับ คลิปมาก่อนเดี๋ยวเสื้อตามมาทีหลังนะครับ ใครอยากสนับสนุนก็เข้ามาที่ IG ได้เลยนะครับ ยังไงฝากเข้าไปสนับสนุนด้วยนะครับ IG KOY store _shop นะครับ เดี๋ยวขึ้น QR code ให้อีกทีนะครับ ก็ไป follow กันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวสินค้าจะลงขายในนั้นแน่นอนนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากไปกดไลค์ กด Subscribe กับ Channel ด้วยนะครับ ส่วน EP หน้าจะพาไปที่ไหน ฝากติดตามรับชมนะครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ3 2 1